<laughs> ว้าว ว้าว โอ้ยไม่ไหวแล้ว เคลียร์แคมป์ได้ภายในสองวิ อะไรยังมีเหลืออีกเหรอ ไม่ทันตั้งตัวไอคนที่ใส่เสื้อแดงเนี่ยบอกว่ากูแค่ไปขี้ห้องน้ำกลับมาแม่งตายหมดแล้วไอ้นี่ก็ตายเท่เกิน ปืนยังโหดว่ะครับเดี๋ยวนะมีเหรอ เฮ้ย ไม่แน่มันอาจจะมีไปแอบห้องน้ำอีกแบบ <gasps> สั่นกลัวแล้วก็รอที่เผลออะไรเงี้ย ผมว่าไม่อะหมดแล้วนะครับชี้ <laughs> ปืนยังโหดเลย แต่ว่าลูกกระสุนนี่ยังผลาญเหมือนกันนะเพราะงั้นต้องยิงแบบ safe safe ถ้าเกิดนี่ไงได้มาหกนัด คือมันได้แค่จากการรู้จากศพโจรนี่แหละ นะแล้วก็ตัวกรออากาศเฮ้ยแอปเปิลเหรอเฮ้ย น้องราเชลพี่หิวไม่ไหวแล้วเนี่ย แอปเปิลหายากจริงขออีกลูกเดียวก็พอโอ้โหบรอกโคลี่ครับ เอามาเพื่อ อันนี้กระสุนนี่แน่อันนี้ของเกิดใหม่เว้ยบุหรี่จุยส์ด้วย ไม่มีแอปเปิลโอ้โจรกินผักผลไม้บ้างนี่โจรบอกก็บรอกโคลี่ไงเออเปล่าผมต้องการแอปเปิล <laughs> โอ้อะไรอยู่วะมันไม่ drop แอปเปิลอีกแล้วอุตส่าห์มาบุกค่ายนี่คือไอ้ค่ายนี้เนี่ยเป็นค่ายที่พอจะมีโจรเยอะอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าไอ้โจรที่เยอะสุดก็คงไอ้ค่ายนั่นแหละที่อยู่บนหัวเราเนี่ยนะค่ายที่อยู่ใกล้ๆบ้านเราอะ ไอ้นั่นน่ะเยอะสุดแต่ว่าผมไม่อยากบุกเพราะว่ามันมันเยอะไงมันเยอะเกินแล้วแบบบุกยากน่าดู เมื่อกี้เหมือนผมโดนยิงด้วยคือไอ้รถไอ้เนี่ยมันก็ใช่ว่าจะกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะมันก็มีแบบว่าเฉียวมาโดนติ่งหูอะไรเงี้ย <laughs> แล้วเลือดลดไปบ้างอะนะแต่เอาไม่เท่าไรอะแล้วก็เหมือนจะเลือดลดไปน้อยด้วยเพราะว่าปกติถ้าเกิดเราโดนยิงโดยที่เราไม่ได้สวมเกราะเนี่ยเลือดมันจะลดเยอะมากกว่านี้อีกนะผมอยู่บนป้อมปืนรถไงมันก็เลยเลือดแทบจะไม่ลดเลยนะครับลดไปกระจึงนึงไง เฮีย ป้อมปืนรถไว้ครับ ไอ้นี่ของโคตรดีเลยเราคือมหันตภัยเคลื่อนที่พวกโจรมันคงหวาดกลัวหมดแล้วแหละ แต่แค่ว่ากระสุนมีจำกัดโคตรๆนะจะใช้ทั้งทีนี่ต้องใช้อย่างแบบประหยัดสุดๆไปเลย อันนี้บุกค่ายที่สองโจรแบบ <laughs> ไม่จัดตั้งตัวอยู่ๆแม่งมาจากไหนไม่รู้มากาดพวกกูอย่างกับแลมโบ้ไม่ครับพี่ไม่ใช่แลมโบ้ผมเป็นแค่คนบ้า <laughs> คนบ้าอยากลองของไง เพราะว่าคนสร้างคลิปเนี่ยเขาพยายามที่จะให้เราเนี่ยใช้รถทั้งสองคันแน่ๆเลยที่ว่ามันมีประสิทธิภาพที่ต่างกันนะก็คือไอ้รถกระบะคันแดงเนี่ยมันสามารถบรรทุกของได้ไงมันจะเป็นกล่องก็คือสามารถเอากล่องเนี่ยไปยัดท้ายรถได้แต่ว่าจะไม่สามารถติดป้อมปืนได้แต่ว่ารถคันนี้เนี่ยมันจะสามารถติดป้อมปืนได้แต่ว่าจะไม่สามารถขนของได้เยอะเออประมาณนั้นมันเหมือนกับว่าเขาแบ่งอ่ะก็คือเป็นรถระหว่างฟาร์มกับรถบัว <laughs> กับรถบูล้างผลาญอ่ะอย่างนั้นน่ะเออแต่ว่าผมเเลือกยากเลือกลำบากจริงๆเลยนะ เพราะว่าทำไมเหรอ รถนี้มันก็ใช้มันอ่ะใช้มันมากครับบุกค่ายโจรเนี่ยดูดิแป๊บเดียวเองแต่ว่าไอ้เกมนี้เนี่ยกระสุนนี่โอ้โห หาโคตรยากน้ำมันไอ้นี่เยอะจังเว้ย ตั้งหกลิตรดูดไปเลยเออเอามาสองคันตัวไอ้นี้ด้วยเผื่อว่าจะได้มีเอารถคันที่สามอ่ะนะ แล้วก็มีล้อด้วยเมื่อกี้ผมจะเก็บล้อไปแล้วแหละนะเพราะตอนนี้ล้อเราหมดแล้วต้องเก็บล้อเอาไว้ด้วย เมื่อกี้แวบๆตรงไหนละวะล้อ ล้อครับนี่ไงเออเอาไปด้วยแล้วก็ตรงนี้มันอาจจะมีใครถูกจับอีกหรือเปล่าเออ มีหรือเปล่าไม่มีแล้วแหละถ้ามีอีกนี่ก็เชียร์แล้ว ค่ายโบบีแล้วจียอนนี่คือมาแบบโคตรไร้ประโยชน์นี่ครับกล่อง กล่องนี้มันเก็บไปไม่ได้มันเป็นกล่องซ้อนนะคือมันบั๊กนะก็คือมันแบบว่าเป็นภาพติดตามันจะตั้งอยู่แต่มันเก็บไปไม่ได้เราเก็บไปแล้วแล้วก็ ไอ้นี่อีกแล้วเหรอเป็นเคสไอ้เคสนี่เรามีโคตรเยอะไอ้นี่ก็ตู้ตู้ซ้อนเก็บไปไม่ได้นี่ครับกด E เปิดแล้วก็เคลื่อนย้ายไปก็ยังไม่ได้นะเพราะงั้นคนที่บอกว่าเอ้ยมันเก็บได้มันเก็บได้ลองไปเล่นดูก่อนนะครับแล้วจะรู้เลยแล้วจะรู้ว่าบางทีมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เราคิดนะครับตรงนี้ด้วยน้ำมันอีกสามลิตร เฮ้ผมคิดแล้วเนี่ยตรงไหนมันมีดอกกระสุนไอ้นี่บ้างกระสุนปืนกลหนักอ่ะ ผมว่าอยากจะลองปั๊มอ่ะเออปั๊มสักสักพันนัดอะไรเงี้ยแล้วเราจะเป็นเทพแห่งเกมนี้กันเลยทีเดียวนะพวกโจรจะไม่กล้าเยี่ยมแบบโจรแบบ <laughs> นั่งขดหัวแบบ <laughs> มันมาอีกแล้วพวกเรา เอ๊ะถ้าผมจะไม่ผิดเนี่ยค่ายที่โบสถ์อ่ะมันจะมีอยู่นะที่ค่ายโบสถ์อ่ะมันจะมีอยู่แต่ว่าไอ้ค่ายโบสถ์นี่บุกยากหน่อยเพราะว่าโจรมันเยอะมากแต่ถ้าเรายิงแบบ safe safe ล่ะยิงแบบตัวละนัดอะไรเงี้ยผมว่าอาจจะได้นะ safe safe ยิง safe safe เพราะว่า โดนไอ้ลูกนี้เข้าไปนัดหนึ่งโจรมันก็ตายเลยอ่ะผมใช้แอปเปิลให้ลาเชลครับ เป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่มันคือของเปสาว ขาดไปไม่ได้เดี๋ยวไปบุกอีกสักค่ายแล้วกันกระสุนเรายังเหลืออีกสี่สิบสองนัดผมยังมีอีกชุดหนึ่งนะลูกกระสุนเนี่ย ก็คือหกสิบสี่นัดนะครับ อืมผมมีอยู่อีกชุดหนึ่งแต่ว่ายังก้อนเรายังไม่ใช้ก่อน ขอเก็บไว้ก่อนเก็บไปเป็นไพ่ตายอ่ะไปบุกอีกสักค่ายแล้วกันค่ายไหนดีนะเอาตรงโบสถ์ดีไหมตรงโบสถ์ <laughs> ตรงโบสถ์เนี่ยมันอาจจะมีปั๊มลูกกระสุนเพิ่มมาไงเออแล้วเราอาจจะปั๊มลูดออปั๊มลูดอออะไรเงี้ยเอ้ยแต่ว่าไม่ได้ว่ะคือ save มันจะ lag ครับนี่คือปัญหา ปัญหาคือที่ผมไม่อยากปั๊มเพราะว่า save มัน lag นี่แหละ เอ๊แต่ว่าคิดเอาละกันระหว่างความมันกับการ lag เนี่ย นายจะเลือกอะไรอ่ะ เออผมเลือก lag ไว้ก่อนแล้วกันนะครับก็คือไม่เอา lag นะไม่เอา lag ไม่เอา lag เติมน้ำมันกัน เออนี่แหละ สิบเก้าลิตรอะเยอะกว่าคันหลักซะอีกเฮียเฮ้ยเออแล้วตรงนี้แหละมีซอมบี้เกิดไหมคือตอนนี้เราไม่ต้องระแวงโจรที่มันจะเดินมาลาดตระเวนแล้วนะ พวกแกน่ะยังอยากมีชีวิตแบบชิ้นส่วนไม่กระจายไหม ทำไมฉันจะเอาป้อมปืนมายิงเลย แป๊บนึงนะผมจะเก็บปืนก่อนแล้วก็ใส่แมส ฟึบ เปิด ฟึบ เลขหนึ่งวึบ โอ้โอ้ เอ้ยซอมบี้สามนัดเว้ย สามนัดแวบ ไม่อึดกว่าโจรอ้าวอันนี้นัดเดียว หรือผมยิงไม่โดนไม่ดีมันอาจจะอยู่ที่ระยะก็ได้มั้ง คือถ้ายิงระยะไกลมันก็อาจจะต้องเอ่อยิงซ้ำๆหน่อย หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่เออโอเคออเคลียร์ ว้า อ๋อขอบคุณของแป๊บแป๊บนึงเอาของไปเก็บก่อนถือมาฟาร์มใหม่ <laughs> ฟาร์มใหม่ซะหน่อยเราจะมาหากระสุนปืนกลกันนะครับ ตอนนี้นี่โคตรอย่างวอนแน่ไอวอนนะพี่ ใครมีแอปเปิลบ้างแผงอิเล็กทรอนิกส์เก็บเอาไว้เอาไว้ใช้ทำเครื่องอุปกรณ์เครื่องยนต์ไฟฟ้าบลาบลา เก็บไว้อันนี้ด้วย duct tape ด้วยอ๋อ นี่ไงของเกิดใหม่ช็อกโกแลตแท่งเก็บไม่ได้ตรงเนี้ยนะต้องหามุมไม่มันเสียเวลา เก็บอาหารปุ๊บเทปปุ๊บไอ้นี่เก็บปุ๊บ อู้เทปเยอะเว้ยเทป เทปเฮ้ย <laughs> ร้านนี้มึงขายแต่เทปเหรอฮัลโหลพี่ครัช ชี้มันมีแต่เทปว่ะส่วนใหญ่อ่ะเช็คด้านบนด้วยงัดไม่ใช่กดผิดงัดเออเพราะว่าที่บ้านหลังนี้ผมจำได้ว่ามันมีกระสุนอยู่ นู่นนะครับฝั่งนู้น ตรงนี้ค้อนม้อย อ๋ออ๋อดินสอโอ้ ตรงนี้งัดแต่ไม่รู้ว่ามีกระสุนปืน ปืนนี่ไง <laughs> เดินกี่นัดวะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปดู เราเจอที่ปั๊มแล้ววะ <laughs> ปั๊มในเมืองแต่ว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะต้องกด loot refresh นี่ประมาณรอบหนึ่งก็เต็มเมืองเลย คือฟาร์มกันเหนื่อย แต่ว่าได้มากี่นัดวะคือได้มายี่สิบนัดเลยโอ้โหยี่สิบเจ็ด อืมมันน่าสนใจจริงๆเลยนะพูดที่ตรงเนี้ย หน้าปั๊มว่ะหน้าปั๊ม โอ้แต่เราจะปั๊มดีหรือเปล่านะเพราะว่าถ้าผมกด loot refresh ปุ๊บเนี่ยของมันจะเกิดซ้อนกันทั้งเมืองเลยนะ เพราะถ้ามันเป็นพื้นที่เล็กๆเนี่ยเราก็พอจะกดซ้อนกันได้มันก็คือเราสามารถไปฟาร์มแล้วก็ทำการกำจัดขยะทิ้งไปได้นะแต่ว่าตรงนี้นี่คือถ้าเรากด loot refresh นี่เราต้องทำการเคลียร์ขยะทั้งเมืองเลยนะ จะไหวเหรอ <laughs> จะไหวเหรอแค่บ้านหลังเดียวก็เหนื่อยแล้วอะแล้วนี่แบบเคลียร์ทั้งเมืองผมว่าไม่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  ไม่น่า work ว่ะ เราต้องไปหาจุดปั๊มที่อื่นน่ะที่มันแบบเป็นจุดจุดเดียวครับที่มันไม่ใช่ในเมืองนี้เพราะเมืองนี้มันใหญ่เกินให้ปั๊มนี่เหนื่อยลากเลือดพอดี ไม่ไหวว่ะไม่ไหวไม่ไหว เออแต่ว่ากระสุนนี่ประสิทธิภาพอย่างดีเยี่ยมอ่ะ ขอเชยชม ตีเท่าไหร่เนี่ยบ่ายโมง เออลังโจรสักรอบก็น่าจะได้นะผมว่า อืมน่าจะได้ <laughs> ก็น่าจะได้อะแต่ว่าเราขอเอาของไปเก็บก่อนนะพอดีให้ฟาร์มอีกเยอะเลยมาเลยครัช แหมไปบุกอีกสักค่ายดีกว่าไหมเนี่ยมันดีจริงๆเลยแต่ว่าไม่เจอแอปเปิลอีกแฮะ อันนี้คืออยากทำ quest ลาเชลเออแล้วก็ผมลองไปดูเนี่ยนะครับ เออต้องคุยกับจียอนนะครับแล้วเจ๊แกนี่นี่นี่มายืนนี่เจ๊แกมายืนสวยอยู่อันเนี้ยเจ๊แกก็คือ แกก็รับ quest ด้วยนะ รับ quest ด้วยเราต้องกดคุยครับแต่ว่านี่ไง look for me what do you need ต้องการอะไรต้องการสอง copper แบบเป็นแท่งเชียแล้วก็สอง metal scrap แล้วก็ two component box ก็คือกล่องแดงอะนะ ซึ่ง เราก็น่าจะได้สายลวดทองแดงมาเอาไปใช้ควบเหมืองได้ แล้วก็ทำการซ่อมลิฟต์ได้ละมั้งนะผมเดาเอา แต่ว่าเดี๋ยวค่อยทำก่อนนะเจ๊ เรากำลังติดสัตว์มันอยู่ <laughs> กำลังอยากไปถล่มแคมป์โจรอยู่อะ ยังไอวอนนาบี้อยู่ เอาละ กระสุน เอาไปเก็บ นี่ไงผมยังเหลืออีกชุดหนึ่ง <laughs> ถึงเวลาสนุกแล้วสิ เอาละแล้วก็เดี๋ยวไปทำ quest ของเจ๊จียอนเลยด้วยเลยละกันนะ ก็คือกล่องแดง แล้วก็อะไรอีกนะ แล้วก็แร่ copper แบบเป็นแท่งสองก้อนเชีย <laughs> ผมลงเชียร์เลยนะ แบบสองก้อนแหละก้อนเดียวก็หายากแล้วเปล่า เจ๊แกจะเอาไปไหนเนี่ยจะเอาไปเด็กเหรอเจ๊ลาเชลแกไม่เอาผักอย่างอื่นบ้างเหรอแบบว่าเจ๊กินแต่ผลไม้บอกไม่ค่ะรักสุขภาพ ไม่กินบรอกโคลีบ้างเหรอ <laughs> ไม่แดกกูแดกเองนี่เนี่ยกินแม่งเลย แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลเหลือสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อีมันจะเน่าแล้ว หรือว่าเราไปบุกค่ายโจรอีกสักทีนะ ค่ายโจรด้านบนตรงนู้นอะซุ้มสไนอะ มันน่าจะมีอยู่นะแอปเปิลแล้วก็คนมันไม่เยอะด้วยคือตรงเนี้ยมันเยอะเกินแล้วก็มุมเนี่ยมุมเรายิงยากมากเลยคือตอนให้เราขับรถขึ้นมายิงก็เหอะนะไอ้ตรงเนี้ยยิงอย่างยากเลยแต่ว่าไอ้ตรงนู้นน่ะเราอยู่ที่สูงครับยิงโคตรง่าย <laughs> ใช้ปืนพกยิงก็ยังได้เบลอๆตรงนู้นน่ะแคมป์โจรน่ะคือใครที่ว่าอยู่บนเนินสูงเนี่ยมันจะได้เปรียบนะครับ กด loot refresh สักทีแล้วกันอะ สุดท้ายละผมต้องการทำ quest เจราชิลเนี่ย คือถ้าเรากด loot refresh เนี่ยคือเราจะได้แอปเปิลแบบชัวร์ๆเลยนะตรงแคมป์ซุ้มอ่ะมันจะมี drop ตั้งอยู่บนโต๊ะไง แล้วถ้าเรากด loot เนี่ยแล้วมันจะเกิดใหม่ แต่มันจะทำให้ save เราได้ระเบิดหนักขึ้นน่ะ มันจะหนักขึ้นหนักขึ้น ไม่ดีกว่าไปลุ้นเอาจากศพโจรแล้วกัน ไปถล่มอีกสักค่ายหนึ่ง นี่แกกล้าร้องขู่ใส่ฉันงั้นเหรอ เจ้าหมีนางโง่ <laughs> แกกล้ากันเหรอ เอ้ยเอ้ยหน้าชาไปดินัดหนึ่งยืนมาอีกยืนมาอีก ยืนมา ยืนมา อืม มันบอกไม่ต้องยืนก็ยิงโดนด้วยอ้าวตายเจ๋งสุดในแค่นี้อะโอ้ผมว่าจะเก็บกระสุนไว้ซะหน่อย ตายซะแล้วหมีเรา นี่เก็บไขมันเอาไว้ไอ้นี่เอาไว้ทำเป็นเครื่องเอ่อทำน้ำมัน ชั่วโมงนั่นเหรอชั่วโมงสิบห้านาทีได้อยู่ นะ ดูสภาพอากาศด้วย เดี๋ยวแล่ๆไปชิบหาย โอเค ท้องฟ้ายังไม่แปรเปลี่ยน ตรงนี้ไส้ไส้เอาไปทำเชือกไม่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 เอา เนื้อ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 ไม่เอามีปลาแล้ว <laughs> เออแต่เอามาสักชิ้นละกันหมาบอกอยากกินเนื้อหมีดูเราไม่ได้กินเนื้อดีๆเลยอะเราอยากลองบ้างได้ได้อ่ะชิ้นหนึ่งแดกหรูเนี่ยเอาไปเลย นี่อ้าวมีแต่เนื้อ มือกูหายไปไหนเนี่ย แต่ก็ไม่เป็นไรครับเออหมาบอกอร่อยดี <laughs> กินเนื้อหมีแถมเนื้อคน ไปดังนั้น โอ้ยตรงนี้หน้าแคมป์หน้าแคมป์ไม่ไม่ครัช เราเราจะไม่เข้าทางด้านหน้าแคมป์โจรหรอกนะ ยังไงก็แล้วแต่เหอะผมต้องอ้อมครับ คือต่อให้เรามีป้อมปืนก็โดดสไนเปรี้ยงสักสองสามนัดก็นอน เรายังยึดถือหลักเดิมคืออย่าไปตายเล่นๆ <laughs> เราอย่าไปตายเล่นๆเลยเราขอชัวร์ๆดีกว่าสนุกแบบชัวร์ๆคืออ้อมหลังแคมป์มันแล้วก็กระหน่ำ ถึงแล้วเออ วู้ นู่นแคมป์แกแล้วฉันจะพาไปดูคนที่เคยเลี้ยงแกเนี่ยตายไปทีละตัว <laughs> ตายแบบกระหน่ำด้วย summer sale อะ Hello my friends จอด ปึ๊บ เอ้ยเอ้ยเอ้ยแน่ยิงทีละสองนัดคนละสองนัด ลงดึงด้วย เออเออ <laughs> พลจะได้บอกกูแค่หันมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะกูแตก ล้างเลยวะประสิทธิภาพมันเจ๋งไรเบอร์นี้วะมีแอปเปิลไหมแอปเปิลแอปเปิล แอปเปิล กูขอแอปเปิล เชี่ยเอ้ยถ้าไม่มีต้องบุกอีกค่ายเลยนะเผลอๆ <laughs> บุกค่ายใหญ่สุดเลยไหม ค่ายเออโบสถ์อะ ค่ายโบสถ์มันลองนะมันลองค่ายใหญ่สุดก็ตรงบ้านเราอะใหญ่สุดแล้ว เอ้ยไม่มีแอปเปิลอีกแล้วอะบนโต๊ะก็ไม่เกิดคือตอนที่เราไม่ต้องการนี่แม่งเกิดเอาเกิดเอาผมเลยต้องมาแทะเล่นเนี่ย แต่ตอนที่ต้องใช้นี่แม่งเอ้ย ไอ้นี่เอา ของที่ทิ้งไว้นี่ว่าล้อเก็บไปด้วยและนี่คือการบุกค่ายโจรในทีเดียวนะครับเคลียร์แคมป์ละสองวิสามวิอ่ะแถมให้ ไม่มีโอ้โห แอปเปิล วีเอ้ย มันหายากจังวะเนี่ยหายากจริงพวกโจรบอกเออนี่พอกูไม่มีแอปเปิลกูก็เลยต้องตายกันใช่ไหมเนี่ย ใช่ ไม่มีแอปเปิลดูนอน <laughs> นอนแบบเออสีโลลาบ ไม่มีแอปเปิลน่ะโอ้ขอเจออีกแค่ลูกเดียวเนี่ยแอปเปิลมันกลายเป็นของ rare แล้วว่ะราเชลเธอเปลี่ยนได้ไหมคือมึงจะแดกอะไรแต่แอปเปิลเนี่ยกินอาหารป่องไปอาหารป่องแล้วเจ๊จะเอาสักกี่ป่องก็ได้เนี่ยผมมีเยอะ เจ๊บอกโอ้ไม่ค่ะช่วงนี้รักษาหุ่นก็เจ๊ครับผม <laughs> ผมหาผมหาแอปเปิลให้เจ๊นี่ประมาณสี่ part แล้วเจ๊ฮัลโหล เฮ้อเฮ้อแล้วก็ไปดูแร่ copper คงหลอมเสร็จแล้วแหละ แล้วก็ เอาไปให้เจ๊จียอนแกนี่สองก้อนเจ๊ครับ ไปอ้าวอ๋ออยู่ตรงนี้ <laughs> สองเหล็ก scrap แล้วก็กล่องแดง Tell me what you need copper นี่ไงเป็นลวดเป็นลวด quest บอกต้องการสองนี่ไงแล้วก็ให้ของไป เอาไปเลยนี่ได้มาแล้วลวด ขอบคุณมากเจ๊ เกรด เยี่ยมแล้วก็ต้องไปครับเอาเองที่โต๊ะครับนะอ้าวเจ๊ไม่แถมไม่หน่อยอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวสร้างไอ้นี่ซะหน่อยละกันไอ้นี่ใช้ไม้สิบสี่แท่ง แล้วก็ไม้แผ่นอีกสิบแปดใช้อีกสิบหก ตะปูสามสองมีครบหมด แต่ต้องไปตัดมานะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้ผมใช้ปืนพกบ้างดีกว่านะครับปืนพกเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ปืนรีวอลเวอร์มันจะหมดแล้วต้อง save save ไปหน่อยอ่ะใช้ปืนพกบ้างกระสุนพาไปเลยแล้วก็เอาปืนพกไปยิงพวกซอมบี้ธรรมดาได้แล้วก็นอนก่อนนะวันนี้มันมืดแล้ว
Day two.
แม่งเอ้ยตื่นมากินเลยตื่นในวิเดียว <laughs> ก็ตื่นมากินเลยเป็นคนเจริญอาหารนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปตัดต้นไม้เอาเลื่อยเอาเชือกไป เอาเลื่อยเอาเชือกเอาตะปูไม้ไอ้นี่แปดแปดสองสิบหกปึ๊บเชือกอีกสิบหก ค้อนอันนี้มีครบปึ๊บแล้วก็อะไรอีกว่า ผมจะสร้างไอ้ซุ้มนั่นก่อนนะครับซุ้มสูงๆนั่นแน่ ด้านล่างนู้นแน่นู้นแน่ สร้างไว้เพื่ออะไรก็ไม่รู้แค่อยากเห็นเนี่ยแค่อยากเห็นเฉยๆครับเออแค่นั้นแหละเหตุผลง่ายๆแล้วก็เรื่อย ไอ้นี่อาวุธมหาปลัยมีคนบอกว่าอยากให้ผมเนี่ยลองใช้เลื่อยไปเลื่อยโจรดูครับ <laughs> ตลกแล้ว ไม่ฮะ เป็นคำตอบสุดท้ายเดี๋ยวเราไปขนไม้ก่อนเอารถจอดไว้ตรงนี้เกะกะครับทางออกเออจอดไว้แล้วก็ตัดต้นไม้แถวๆนี้แหละนะโค่นๆมันไปซะหน่อยจะได้เป็นที่เอาไว้ยิงสไนได้ง่ายๆนะตรงแคมป์โจรน่ะ ตรงเนี้ย โค่นๆมันไปเลย
Two hours later.
อ่ะพอแล้วคือเลื่อยเนี่ยมันพังไวนะผมบอกเลยครับมันจะพังไวมากเพราะงั้นถ้าเกิดจะใช้นี่คือต้องใช้แบบ safe safe นะเพราะว่าไม่งั้นถ้าเกิดมันพังปุ๊บเนี่ยคุณต้องกด refresh loot all แล้วก็ไปฟาร์มใหม่ที่แคมป์โจรน่ะเหนื่อยนะผมบอกให้ <laughs> เหนื่อยนะถ้าจะเอาแค่เลื่อยบุกแคมป์โจรเพื่อเลื่อยอันนึงเนี่ยเหนื่อยอยู่นะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูก่อนว่าเลื่อยมันจะพังหรือเปล่าคือถ้าใช้จนมันจะพังเนี่ยก็ค่อยเอาไปซ่อมก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเลื่อยใหม่ ไรก็ว่าไป มาละเป้งปุ้งเป้งปุ้งเป้งนี่แม่งเวลา อุ้ย เออ เสร็จนี่เสร็จแล้วครับเย้ซุ้ม ต้นไม้แม่งโลโลนเตี้ยนเลยนะเนี่ยโอ้ทำอะไรธรรมชาติวะ นี่ปีนได้ และตรงนี้คือพื้นที่ที่เราสามารถจัดการรังสรรค์อะไรก็ได้นะครับ ซอมบี้ก็ขึ้นมาไม่ได้ด้วย หมาก็ด้วยหมาบอกว้าย กูจะขึ้นด้วย ไม่ได้เด็กแม่แต่ว่าถ้ามันสูงกว่านี้สักสักนิดนึงเนี่ยมันจะได้อยู่มากกว่านี้อีกสูงสักประมาณตรงนู้นนะครับตรงสุดปลายเลยอ่ะเออเออสูงไม่นิดนึงแล้ว แล้วก็แอปเปิลตรงนี้เหลือกี่เปอร์เซ็นต์กันหนอ เหลือเก้าเปอร์เซ็นต์ไม่นะเขาจะเน่าแล้ว อ๋อ ชิบหายแล้วอย่างนี้ผมต้องรีบไปบุกลังโจรแล้วอะ เอาแบบที่ใกล้ที่สุด ตรงบ้านกูนี่แหละไปทั้งนั้นเออบุกลังโจรตรงบ้านนี่แหละเพื่อหาแอปเปิ้ลเดี๋ยว save ก่อน เชี่ยเอ้ย มันหายากจังวะเนี่ยคือถ้าตรงซุ้มบ้านผมมันยังไม่มีอีกนะตรงอื่นก็หวังยากกันแหละ เพราะไอ้ซุ้มบ้านเรานี่คือซุ้มที่มีโจรเยอะที่สุดแล้ว และบุกยากที่สุดด้วยและใหญ่ที่สุดด้วย เพราะงั้น ถ้าไม่มีอีกเลิก quest อีราเชลบอกลาก่อนเจ๊เอาเป็นว่าแดกข้าวไปแหละดีแล้ว แอปเปิลอะช่างมันเถอะ What's up man yo เดี๋ยวเดี๋ยว ทางนี้ไม่ได้ไม่ได้ What's up What's up man รถไหล เออ รถมันไหลเกย เอ้ยไปโดนรถมันไหล เลยเออเฮ้ยเดี๋ยวเราขับได้ เออมึงให้หมาขับรถเหรอ What the fuck เนี่ยเราขับได้ เออเออ อ้าวอันนี้ติดแล้ว น่าจะเหลือตัวเดียวนะผมว่ามันยิงอยู่คนเดียว <laughs> มันบอกเพื่อนๆเราไม่รีบตายจังเลยรถมันติดแบบ ขึ้นใหม่ สตาร์ท ชิบหายแล้วเฮ้ยไม่ผมว่ามันยิงจนเครื่องผมพังแน่ๆเลย ชิบหายแล้ว แป๊บแป๊บแป๊บ วีนเอ้ย ไหนวะ นู่นนู่น ยิงแล้วเออ โอ้ย หกเชี่ยอะไรเนี่ย วีละ เออหมา แอทแทกไป มีประโยชน์หน่อย ผมว่าเครื่องผมพังแน่ๆเลยมันยิงจนเครื่องพังอ่ะ ไปกัดมัน เออกัดมัน แล้วกัดงังงังงัง น่าจะเหลืออีกสักสองสามตัว ผมว่า แต่ตอนนี้อาจจะหมดแล้ว เงียบนู่นไง ยังเหลืออีกโดเด็ก อีกตัวนึงอยู่ไหนวะ โอ้ โอ้ยังเหลืออีกอีกสอง เนี่ยผมว่าเครื่องผมพังแล้วเนี่ยเฮ้ยนู่นนู่น ตาย เออ เอ็ดช็อตนู่นอีกตัวหนึ่ง ไปไหนไปไหนเฮ้ยโผล่มาเออเออ ยิงหยดหยอดไปเนี่ย แตก เวนเอ้ยมันยิงเครื่องพังแน่ๆเลยเนี่ย โอ้โห อุ้ยไปหมดเลย ทั้งแบตเตอรี่ทั้งตัว spark ล้อก็เกือบเกือบเจ๊ง เอาละรถติดปืนใช่ว่าจะดีอยู่นะ มันพังหมดเลยอะ โอ้เวละ เฮ้ยแต่ว่าแคมป์โจรมันมีเครื่องยนต์เกิดนี่ ใช่เปล่า นี่ไงนี่ไง เออถือว่าเอามาชดใช้ แล้วก็แอปเปิ้ล รู้สึกแบบอาหารป๋องไม่ แอปเปิ้ลล่ะกระสุนอีกหกนัดไอ้นี่ดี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  อันนี้ปืนกลพังไม่เอาแล้วตรงนี้ปึ๊บตัวกลอง What แอปเปิ้ล เอ้ยมึงจะกลายเป็นของแรงอย่างนี้ไม่ได้นะ Fuck man fucking shit man กล่องแดงโคตรเยอะ ใครสน นี่ไงเลื่อยเกิดเออสำรองสำรอง อาหารด้วยตรงนี้ของเกิดกระสุนเอ้ยตรงนี้เป็นแพ็ค แบบนั้นเราทิ้งไอ้นี่ก่อนแล้วก็ดูว่าตรงนี้ได้กี่นัด สิบหกนัดไม่เยอะเท่ากับในเมืองเฮ้ หรือว่ามันสุ่มจำนวนก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าในเมืองอ่ะได้ยี่สิบเจ็ดได้เยอะกว่า ตรงนี้ธนูเฮ้ยแอปเปิ้ล แม่งของแรไปแล้วว่าตอนเนี้ยเดี๋ยวค่อยดื่มเดี๋ยวค่อยดื่มน้ำเดี๋ยวแอปเปิลที่บ้านมันเน่าแล้ว ต้องรีบๆค้นก่อนอันนี้ถังไม่เอา ยังไงศพ ปึ๊บ แอปเปิลโว้ย กรวก ไอ้นี่เกิดใหม่รอบสอง ตรงนี้ปีนไม่ได้แอปเปิลมันไม่มีจริง <laughs> ไม่จริงไม่นะ เอ้ยดิไข่ใหญ่เลยเนี่ย ศพมีตั้งเกลื่อนพวกมึงไม่แดกแอปเปิลกันบ้างเลยเหรอพอช่วงเนี้ยมันบอกโอ้แกคิดจะเอาแอปเปิลไปเปย์สาวแล้วสิ เราพยายามอย่าให้มันได้หลีหญิงแล้วกัน เฮ้ย จริงดิ ไม่ drop ว่ะแอปเปิล แล้วก็คุณผู้ชมครับชิบหายแล้วตรงไหนรู้ไหมฮะ ถ้าเรา วิ่งกลับลงไปแล้วก็ขึ้นมาใหม่โจรมันน่าจะเกิดใหม่เลยครับ เพราะว่ารถผมเนี่ยก็คือตอนนี้มี ครบหมดแต่ว่าขาดตัวเอ่อ spark กับแบตเตอรี่คือถ้าผมวิ่งไปเอา spark กับแบตเตอรี่อ่ะโจรมันเกิดใหม่แน่ๆเลย <laughs> และคราวนี้มันจะไม่ใช่มันจะไม่ใช่เรื่องง่ายเออก็เกือบแตกอยู่เหมือนกัน โอ้ แต่แบบไม่มีว่ะแอปเปิล ถ้าไม่มีแอปเปิลผมก็โหลด save ใหม่ดีกว่าเนอะเออเพราะว่าเรามาเพื่อหาแอปเปิลเนี่ย ต่อให้ของที่เราฟาร์มมาเนี่ยมันจะเยอะขนาดไหนแต่ว่าเป้าหมายหลักเราคือแอปเปิลเนี่ย ถ้าไม่มีแอปเปิลก็ไร้ประโยชน์ ออกแม่ง <laughs> ออกแล้วโหลด save ใหม่ เพราะว่ารถมันพังตรงนี้ด้วยแล้วถ้าเกิดเราลงไปเนี่ยเจอโจรใหม่แน่นอน สรุปนะครับอืมแอปเปิลก็ยังไม่เจอนะเจ๊นะ <laughs> เรางั้นเจ๊รอต่อไปละกันช่วงนี้ก็แดกข้าวไปก่อนโอ้โหเดินแล้วแบบ ผมเห็นถึงการสั่นไหวเอาเป็นว่าก็ โอเคผมก็สำหรับเกม Mist Survival นะครับเราก็ได้ทำการ test ประสิทธิภาพรถคันนี้แล้วนะครับและเราก็ได้รู้ว่ารถคันนี้เนี่ยมันโคตรเท่ <laughs> บุกสามค่ายแตกกระจายทุกค่ายนะครับ เออแต่ว่าระวังเครื่องยนต์พังนะไม่งั้นรับรองเป็นเป้านิ่งเลยแหละ